สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หก สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ Welcome to English for Communication six for Student Grade nine ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะยังอยู่ด้วยกันที่ Unit six Time Management นะครับ เราก็จะยังอยู่ด้วยกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ เรื่องของ Time Management นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับ คุณครูเนี่ยได้นำเสนอเรื่องของคำศัพท์นะครับ แล้วก็วลีต่างๆ พร้อมกับนะครับให้ความหมายกับนักเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้ใน practice สอง นะครับ ที่คุณครูเนี่ยให้นักเรียนได้ทำนะครับ โดยการที่นักเรียนจะต้องเอาคำศัพท์ที่คุณครูได้สอนไปนะครับ มาจัดอยู่ในหมวดหมู่นะครับ ตามหมวดหมู่ สาม หมวดหมู่ที่คุณครูได้แจ้งกับนักเรียนให้ทำนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะทำการเฉลยนะครับ ตรงที่ practice two นะครับ หรือว่าแบบฝึกหัดที่ สอง ในหน่วยการรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะครับ ซึ่งหัวข้อแรกนะครับ หรือว่า category นะครับ ที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือเรื่องของ diary planning นะครับ ซึ่ง diary planning เนี่ยคำศัพท์ตัวไหนที่จะมาอยู่ในหมวดหมู่นี้ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับ คำแรกครับคือคำว่า keep track of deadlines keep track of deadlines คำที่สองครับ upcoming assignment upcoming assignment คำที่สามครับ important events important events คำที่สี่ครับ appointments appointments ไปดูที่ category หรือว่าหัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้นะครับก็คือ school work คำศัพท์ที่หนึ่งครับ หรือว่าวลีที่หนึ่งที่จะมาอยู่ในหัวข้อนี้นะครับ ก็ได้แก่คำว่า attending lectures attending lectures คำศัพท์ตัวที่สองหรือว่าวลีตัวที่สองนะครับ คือคำว่า taking notes taking notes วลีที่สามครับ คือคำว่า studying studying และคำสุดท้ายครับ คือคำว่า reading reading ไปดูที่ category ต่อไปนะครับ ซึ่ง category หรือว่าหัวข้อนี้หัวข้อสุดท้ายก็คือ sleep คำศัพท์หรือว่าวลีตัวไหนนะครับ ที่จะมาอยู่ในหัวข้อของคำว่า sleep ตัวนี้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคำแรกครับก็คือ during the night during the night ต่อมาครับคือคำว่า close your eyes close your eyes คำต่อมาครับคือคำว่า a time for resting a time for resting คำต่อมาครับคือคำว่า usually in bed usually in bed เอาละครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเฉลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของ dialogue นะครับหรือว่าบทสนทนากันซึ่งบทสนทนานะครับ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับในหน้าที่ สามสิบ อยู่ตรงที่ข้อ สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ dialogue ที่ หนึ่ง กันเลย Dialogue ที่ หนึ่ง นี้นะครับหรือว่าบทสนทนาแรกนี้นะครับเขาจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ daily planning นะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนเลยก่อนที่คุณครูจะเฉลยนะครับแล้วก็ขึ้นสคริปต์ให้กับนักเรียนดูแล้วก็จะแปลให้นักเรียนฟังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนไปฟังกันก่อนเลยนะครับ
Daily planning. Is it important to keep a daily planner, calendar, or a P D A?
Yes, it is important to use a planner of some sort.
Why is it important?
It's helpful to have something that helps you keep track of your deadlines and upcoming assignments.
Do you have one?
I like using a wall calendar because I can make note of important events and see everything that I need to accomplish this month at a glance.
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนพอฟังออกหรือไม่นะครับ ว่าบทสนทนานี้นะครับว่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเขาพูดพูดอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ประโยคแรกกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งประโยคแรกที่ A พูดนะครับ เขาพูดว่า Is it important to keep a daily planner, calendar or pad นะครับ หมายความว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไหมที่เราเนี่ยจะต้องมีการวางแผนนะครับ แล้วก็จดโน้ตต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องดูปฏิทินอยู่บ่อยๆนะครับ แล้ว B ครับก็ตอบว่า Yes, it is important to use a planner of some sort นะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการวางแผนนะครับ แล้วก็จะต้องมีการระบุด้วยว่าในแต่ละวันเนี่ยจะต้องทำอะไรไว้บ้างนะครับ แล้ว A ครับก็เลยถามต่อว่า why it is important ทำไมมันถึงสำคัญล่ะ B ครับก็เลยบอกว่า it's helpful to have something that helps you keep track of your deadlines and upcoming assignment นะครับ ซึ่ง B ครับก็บอกว่ามันช่วยได้มากเลยนะในเรื่องของการที่จะทำให้เรารู้ว่างานไหนควรส่งก่อน งานไหนที่ใกล้จะถึงวันครบกำหนดแล้ว และงานไหนที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับ แล้ว A ครับก็เลยถามต่อครับว่า do you have one นะครับหมายความว่าแล้วคุณเนี่ยได้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับหรือหมายความว่าคุณเนี่ยได้จดโน้ตลงไปนะครับหรือว่าสร้าง to do list ลงไป หรือว่าได้จดอะไรไว้ในปฏิทินหรือเปล่าว่าวันนี้จะต้องทำอะไรพรุ่งนี้จะต้องทำอะไร งานไหนจะมาวันไหนนะครับ ซึ่ง B ครับก็ตอบว่า I like using the wall calendar because I can make note of important events and see everything that I need to accomplish this month at a glance นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยโดยตัวเขาเองเนี่ยเขาชอบใช้ ปฏิทินนะครับที่ติดฝาผนังนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาสามารถจดติดไปได้นะครับว่าวันไหนจะต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งแล้วเขาเนี่ยก็จะมองดูทุกๆวันนะครับซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ว่าแต่ละวันเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างได้ทำตามแผนที่เขากำหนดเพียงแค่เอาตาเนี่ยไปมองดูนะครับชำเลืองมองดูปฏิทินเนี่ยก็สามารถรู้แล้วว่าแผนการวันนี้จะต้องทำอะไรบ้างงานไหนที่จะต้องได้ส่งบ้างนะครับซึ่งเรื่องของ A กับ B นะครับที่เขาพูดกันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณครูสั่งงานนักเรียนนะครับถ้านักเรียนมีการจดวันที่ไว้นะครับหรือว่ามีการจดนะครับวันกำหนดส่งงานนะครับลงบนปฏิทินนะครับหรือว่าเขียนไว้ตรงกระดาษนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้นักเรียนส่งงานตรงเวลานั่นเองแล้วก็จะได้รู้ว่างานไหนที่ควรทำก่อนงานไหนที่ควรทำหลังนั่นเองนะครับก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังตรงที่ dialogue นะครับในเรื่องของ daily planning กันอีกหนึ่งรอบนะครับ
Daily planning. Is it important to keep a daily planner, calendar, or a P D A?
Yes, it is important to use a planner of some sort.
Why is it important?
It's helpful to have something that helps you keep track of your deadlines and upcoming assignments.
Do you have one?
I like using a wall calendar because I can make note of important events and see everything that I need to accomplish this month at a glance.
ต่อไปครับทีนี้มาดูบทสนทนาในหัวข้อที่สองนะครับซึ่งหัวข้อที่สองตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ schoolwork นะครับเดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในหัวข้อนี้กันก่อนก่อนที่คุณครูจะเฉลยนะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้ฟังคำแปลเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันก่อนเลยครับ
Schoolwork. How could you minimize the time that you spend doing your homework, studying, and reading?
I could minimize the time by paying attention at school and taking notes of my teacher's lectures.
How does paying attention help you?
When I pay attention at school, I learn much faster and better.
Does that make it easier for you?
I find it much easier to remember and understand the information we have been given.
เอาละครับสำหรับบทสนทนานี้นะครับเริ่มกันตรงที่ A ครับ A ครับเขาบอกว่า how could you minimize the time that you spend doing your homework, studying and reading นะครับคุณใช้เวลานะครับหรือว่าจัดการเวลาอย่างไรบ้างนะครับในการที่ทำการบ้านนะครับแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยเนี่ยลดเขาเรียกว่าอะไรฮะลดเวลานะครับหรือว่าย่นเวลาเนี่ยจัดการเนี่ยได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไรนะครับซึ่ง B ครับเขาก็เลยบอกว่า I could minimize the time by paying attention at school and taking note of my teacher lectures นะครับ ซึ่งเขานะครับก็บอกว่าเขาสามารถจัดการเวลาในการเรียนรู้เนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาโดยการที่ตั้งใจเรียนครับ พอตั้งใจเรียนแล้วเนี่ยแล้วก็จดโน้ตลงไปด้วยจดเนื้อหาข้อความที่คุณครูบอกไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกลับเอามาทบทวนได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ไม่เสียเวลานะครับที่จะต้องมาอ่านแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็จดไปเพื่อที่จะเอาไปทบทวนนั่นเองนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นของ B แล้ว A ครับก็เลยบอกต่อว่า How does paying attention help you นะครับ แล้วการตั้งใจเรียนหรือว่าการตั้งใจฟังคุณครูนะครับ มันดียังไง B ครับก็เลยบอกว่า When I pay attention at school, I learn much faster and better. เมื่อฉันตั้งใจเรียนในโรงเรียนหรือว่าในห้องเรียนแล้วเนี่ยและตั้งใจฟังคุณครูนะ ฉันเนี่ยก็เรียนได้เร็วขึ้นแล้วก็เรียนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วต่อมาครับ A ก็เลยบอกว่า That does make it easier for you นะครับ ซึ่งมันง่ายสำหรับคุณขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ B ก็เลยบอกว่า I find it much easier to remember and understand the information we have been given นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถค้นพบว่าการตั้งใจเรียนและการฟังแบบนี้เนี่ยมันง่ายต่อการที่จะจดจำแล้วการที่จะเข้าใจในเนื้อหาหรือข้อมูลที่ได้รับจากคุณครูนั่นเองนะครับ ดังนั้นการเรียนรู้ถ้าเราตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนมีสมาธิจดจ่อก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังนะครับบทสนทนาในหัวข้อ Schoolwork กันอีกหนึ่งรอบนะครับ
Schoolwork. How could you minimize the time that you spend doing your homework, studying and reading?
I could minimize the time by paying attention at school and taking notes of my teacher's lectures.
How does paying attention help you?
When I pay attention at school, I learn much faster and better.
Does that make it easier for you?
I find it much easier to remember and understand the information we have been given.
เอาละครับ ทีนี้ครับเราไปดูที่ dialog สุดท้ายหรือว่าหัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ sleep นะครับ เดี๋ยวก่อนที่คุณครูจะแปลเป็นภาษาไทยให้กับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปฟัง dialog หรือว่าบทสนทนากันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนเลย
Sleep. How much time do you spend sleeping?
I usually sleep for about six to seven hours each night.
Is it enough?
I don't think it's enough because I always have difficulty waking up in the morning and staying awake in my first class.
Would you like to spend more or less time sleeping?
I would love to stay in bed longer, but I also think there are not enough hours in the day to do all the things I need to do.
เอาละครับในหัวข้อนี้นะครับเรื่องของ sleep นะครับ A ครับพูดขึ้นต้นก่อนว่า how much time do you spend sleeping นะครับคุณเนี่ยใช้เวลาในการนอนหลับเนี่ยมากเท่าไหร่นะครับ B ครับก็เลยบอกว่า I usually sleep for about six to eight hours each day นะครับก็ฉันเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลานอนนะครับ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อคืนนะครับ Is it enough นะครับคำว่า enough ตัวนี้หมายความว่าเพียงพอนะครับและ A ก็เลยถามต่อว่า แล้วมันเพียงพอต่อสำหรับคุณไหมนะครับ B ก็เลยบอกว่า I don't think it's enough because I always have difficulty waking up in the morning and staying awake in my first class นะครับซึ่ง B ก็บอกว่าฉันไม่คิดว่ามันเพียงพอนะ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนั่นนะเพราะเนื่องจากว่าฉันเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นนอนได้ยากมากๆเลยในตอนเช้านะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นตัวนะครับได้ยากมากๆเลยในคาบแรกเมื่อไปโรงเรียนนั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าคาบแรกเนี่ยเขาก็เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับที่จะตั้งใจเรียนนั่นเองนะครับต่อมาครับ A ก็เลยถามต่อว่า Would you like to spend more or less time sleeping นะครับ A ก็เลยถามต่อว่า แล้วคุณเนี่ยอยากจะใช้เวลามากกว่าเดิม หรือน้อยกว่าเดิมในการนอนนะครับ แล้ว B ครับก็ตอบว่า I would love to stay in bed longer, but I also think there are not enough hours in the day to do all things I need to do นะครับ B ก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยอยากที่จะนอนอยู่บนเตียงเนี่ยนานกว่าเดิมนะ แต่ว่ามันก็ไม่มีเวลาเพียงพอนะครับ หรือจำนวนชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยเพียงพอที่ฉันจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ฉันต้องการอยากจะทำนั่นเองนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังตรงที่หัวข้อเรื่องของ sleep กันอีกหนึ่งรอบพร้อมกับคำอ่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
Sleep. How much time do you spend sleeping?
I usually sleep for about six to seven hours each night.
Is it enough?
I don't think it's enough because I always have difficulty waking up in the morning and staying awake in my first class.
Would you like to spend more or less time sleeping?
I would love to stay in bed longer, but I also think there are not enough hours in the day to do all the things I need to do.
เอาละครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ยังไงก็ตามนะครับในชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็รวมถึงนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะยังไม่มีภาระงานใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่คุณครูอยากให้นักเรียนนะครับได้รู้ว่าการที่เราได้เรียนคำศัพท์นะครับหรือว่า phrases วลีต่างๆ ที่ได้เรียนจากคราวที่แล้วนะครับเมื่อมันมาอยู่ในบทสนทนานะครับเมื่อเขานำมาสนทนาหรือว่าใช้ในการสื่อสารเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรแล้วเขาใช้อย่างไรบ้างนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองกลับไปทบทวนดูบทสนทนาแล้วก็คำศัพท์อีกหนึ่งรอบ แล้วลองดูนะครับคำศัพท์แล้วก็วลีที่คุณครูเคยสอนไปครั้งที่แล้ว มันมาอยู่ในบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้ได้อย่างไรนะครับ แล้วมันมีความหมายคงเดิมหรือไม่ หรือความหมายเปลี่ยนไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าภาษาอังกฤษเนี่ยความหมายนะครับตรงตัวเนี่ยอาจจะมีนะครับ แต่บางทีมาอยู่ในบริบทแล้ว หรือว่ามาอยู่ในประโยคแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ภาระงานในคาบนี้ยังไม่มีแต่อยากให้นักเรียนนะครับ ลองฝึกฟังแล้วลองพยายามนะครับ จับใจความสำคัญให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ Thank you for your attention and hope to see you again next week. Goodbye. เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย